หลายเดือนผ่านไปแมนก้มหน้าร้องไห้อยู่หน้าร้านข้าวต้มมัดที่เขากับยายบัวสร้างมันขึ้นมาเป็นอะไรละแมนร้องไห้ทำไมมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือยายบัวถามยายครับผมซื้อหวยแล้วผมถูกหวยกินไหนบอกว่าเลขเด็ดไงซื้อไปตั้งหลายพันบาทโถเรื่องแค่นี้เองเหรอไม่เป็นไรหรอกจ้ะแมนชีวิตคนเรามันเริ่มต้นใหม่ได้เสมองวดหน้ายังมีอีกนะและตอนนี้ยายบัวก็ไม่ต้องการจอร์จอีกต่อไปแล้วเพราะเธอได้ความรักจากน้องชายที่แสนดีคนนี้มาแทนที่แล้วตั้งแต่วันแรกที่ได้พบจอร์จในโลกออนไลน์ตอนที่ผ่านมา5 ปีแล้วในที่สุดยายบัวก็มีความสุขสักทีเธอได้เจอสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้รักความรักความอบอุ่นจากลูกค้าที่น่ารักชีวิตนี้เธอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วแต่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าข้าวต้มมัดธรรมดาสามารถเปลี่ยนชีวิตยายบัวได้อย่างไรถูกต้องแล้วมันไม่ใช่ข้าวต้มมัดธรรมดาแต่มันทำมาจากข้าวเหนียวมหาเสน่ห์ขอบคุณเถ้าแก่มากเลยนะคะที่ยอมฟังคำขอร้องของฉันและเอาข้าวเหนียวของฉันไปขายให้ยายบัวอันนี้ค่ะค่าแรง100,000ผมไม่รู้คุณทำอย่างนี้ทำไมแต่ขอบคุณมากครับที่ได้ร่วมธุรกิจกันอย่างที่ท่านผู้ชมคิดผู้อยู่เบื้องหลังก็คือแม่หมอแพมนั่นเองฉันเห็นแก่ชีวิตนี้ที่ยายไม่เคยเจอความสุขเลยครั้งนี้จะช่วยแบบไม่คิดตังค์ละกันยายคะขอซื้อข้าวต้มมัด10 ชิ้นเลยค่ะได้เลยจ้ะแม่หนูยายบัวยิ้มยิ้มแบบคนที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิต